I've lost all ambition for worldly acclaim. I just wanna be the one you love, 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 love. And with your admission that you feel the same. I just wanna be the one you love, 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 love.
โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้า Discord แบบไม่มีปัญหา ไม่หาย ไม่อะไรเด็ดขาดเลยเนาะ โอเค ขั้นแรกเลยเข้าไปที่โฟกัส อันนี้ขาวๆไว้เนาะไม่ต้อง พิมพ์ไปเลย Discord จุด O P กดค้นหาไปเลยครับ เอาคาร์ลติดอันนี้ไปนะ พออ่านมาหนึ่งรอบแล้วเนาะ เข้าห้องทำงานดีกว่า โอเค เข้าในห้องทำงานละ มาหน้านี้แล้ว กดไป ลิงก์แรก พอหน้านี้กดลิงก์ กดอันนี้ โอเค ตอนแรกมันจะให้ใส่นั้นเนาะ คือมันจะให้ใส่เอ่อ พวกรหัสผ่านที่มีแล้วเนาะแต่ผมกรอกไว้แล้วเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเนาะ Let's get it bro.